ครับผมสวัสดีครับวันนี้ บ้านสวนศิริวรรณครับ ก็จะมา แนะนำวิธีขยายพันธุ์ไผ่กิมซุงเนาะ หลายๆคนบอกว่าอู้ต้องไปหาซื้อต้นละ150 200ครับ นี่ฮะ2 สัปดาห์พอดีผมได้กิ่งพันธุ์มาจาก พี่สาวที่เกษตรสมบูรณ์นะครับ ผมก็เลยมาชำไว้ นี่น่าจะเป็นสัปดาห์ที่2ครับที่กลับจากบ้านที่เกษตรสมบูรณ์ แล้วก็เอามาชำไว้ ชำในร่มนะครับ โดยพี่เขยเป็นคนตัดให้ท่อนลักษณะนี้ครับ เหลือตาไว้นะฮะ ก็ตอนนี้เริ่มแทงรากครับแทงหน่อแค่2 อาทิตย์ สั้นๆครับผมก็ได้ทั้งหมด มา5 ท่อนพันเนาะพี่สาวให้มา5 ท่อนพัน ก็หลังจากนั้นจะขยายนะครับนี่พื้นที่รอบๆสวนตรงนี้มันเป็นบ่อเล็กๆอยู่ ผมก็ว่าผมจะปลูกสัก3 กอ 4 กอ หรือทั้งหมดที่พี่สาวให้มาเผื่อรอดเผื่อตายเราอย่าไปซีเรียสนะครับ นี่ครับ ตัด ให้ทิ้งท่อนนะครับ ทิ้งท่อนไว้ประมาณ2 นิ้วไม้บรรทัดนะครับแล้วก็ท่อนบนนี่ครับส่วนนี้ฮะ มีรูลักษณะนี้นะครับแล้วก็ไปปักชำไว้ในร่มนะครับในร่มเน้นนะฮะในร่ม ครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มแทงหน่อขึ้นมา เริ่มตีรากขึ้นมาครับวันนี้ก็จะเอาไปลงหลุมจริงละหลังจากชำมา2 อาทิตย์ครับผม หลักการง่ายๆก็คือตัด ใต้ตอนะครับต้องเรียกว่าใต้ตอเนาะใต้กิ่งพันธุ์ครับ ลงมา2 นิ้วไม้บรรทัดครับแล้วก็เหลือป่องบนไว้ลักษณะนี้แล้วก็เติมน้ำให้เต็มอยู่ตลอดเวลาพี่สาวผมบอกมา ก็แรกๆผมคิดว่าจะไปซื้อเขานะต้นนึงก็ประมาณ อย่างถูกๆก็70-80 บาทนะเนาะ หน่อพันธุ์ท่อนหนึ่ง อันนี้ผมไปเจอวันนั้นหน่อพันธุ์ที่แทงหน่อแล้วนะครับเขาบอก150 บาทผมว่ามันแพงเกินไปพอดีพี่สาวแนะนำว่าให้กรอกน้ำนะครับเป็นน้ำฝนหรือน้ำจืดทั่วๆไปครับ ในรูข้างบนที่มองเห็นนะครับ ให้ต่อเนื่องอย่าให้แห้งครับผมลองทำดู2 สัปดาห์ครับได้หน่อขนาดนี้ละ ก็ตอนนี้จะเอาลงหลุมจริงแล้วครับก็ หากถูกใจครับกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ช่องบ้านสวนศิริวรรณ ให้ด้วยครับนี่รอบๆสวนครับบรรยากาศรอบๆสวนฝั่งนู้นเป็นพริกครับผมพริก เป็นพริกเขาเรียกอะไร พริกช่อนะครับได้เม็ดพันธุ์มาจากซองพริกช่อเมืองจีนครับ เขาจะออกเป็นช่อลักษณะนี้นะ ดกฮะดกมากแต่มีปัญหาคือ เขาเรียกอะไรอ่ะ <coughs> เป็นกุ้งแห้งเยอะในรุ่นแรก รุ่นถัดไปก็ใช้ได้แต่นี่อันนี้พริกกินกับ แหนมนะครับก็ปลูกไว้กินฮะปลูกไว้กินเอง เพราะเป็นถั่ว นะครับ ตะไคร้ระบอกฮะกันดินทรุดด้วยนะครับ รอบๆฝั่งนู้นก็เป็นถั่วเหมือนกันปลูกทิ้งไว้ฮะ ฝั่งนู้นเป็นแปลงหอมแล้วก็มีผักบุ้งจีนนะครับพันธุ์น้ำเต้า ก็กล้วยบวบครับผมส่วนใหญ่จะปลูกกินเองครับไม่มีเคมีฮะเพราะมีหลานชายตัวเล็กๆที่วิ่งมาเด็ดกินถั่ว เด็ดกินนู่นนี่นั่นในสวนเนาะค่อนข้างจะดื้อๆซนๆหน่อยฝั่งนู้นก็เป็นผักปังแดงนะครับผักปังแดงกำลังอ้วน <coughs> เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ <coughs> นี่ฮะที่ผมจะเตรียมหลุมตั้งใจจะวาง หน่อพันธุ์กิมซุงไว้ตรงนี้ กอหนึ่ง นี่ผักปังแดง ยอดอ้วนอวบแบบนี้ครับจิ้มน้ำพริกนะครับ มันก็เริ่มเพิ่งจะขยายไปได้จากพี่สาวมาที่ตำบลขวาวมหาสารคามเนาะ <coughs> ก็เป็นกะเพราเป็นแมงลักไปถึงด้านหน้านู่นเลยนะครับ
ไปหิ้วมาไปแล้ว